พระอาจารย์มั่นแม้ท่านจะอยู่ที่ไหนป่าหรือแหล่งแห่งหนใดเธอทำวินัยนั้นอยู่เหนือเสีย มุ่งทำดำเนินมิเคยเหินห่างความเพียรทุกโศกโรคร้ายได้มาเบียดเบียนสู้เพียรทรหดอดทน จะเคลื่อนจะไหว ใดๆไม่เมื่อสติกับใจไม่เพลอเรอ เมื่อลอยสับสน แม้กวาดลานวัดบิณฑบาตขัดกระโถนทำความรู้สึก ในตน ไม่มีให้คลี่คลายหลับแล้วตื่น ดึกดื่นรีบมาลุกขึ้นล้างหน้า ล้างตาเร็วไว ไล่ความง่วงเหงาเข้าทางจงกรมทันใดไม่ยอมนอนต่อไปให้เคยตัวเมามัวการนอน พระอาจารย์มั่นหานกล้าสง่าพึงพายเฉลียวฉลาดว่องไวหวังผลทุกไปไม่มีทายถอน ดังอาชานายหัวใจเด็ดเดี่ยวแน่นอนไม่สะท้านสะทกโยกคลอนเหมือนใบไม้ตอนถูกลมพัดไหว จิตผาดโผนนั้นเป็นความจริงชอบออกรู้ออกเห็นทุกสิ่ง ได้อย่างมากมายแต่ท่านมีหลายหลากอุบายวิธีแก้จิตใจ ให้คลายพยศลง ทั้งปลอบทั้งขู่ ฝึกอยู่นานปีทรมานกันถึงที่หลายวิธีจึงได้ปลดปลง ฝึกได้ดังหมายเหมือนดังใจ จำนงกลายเป็นจิตอันมั่นคงตั้งยืนยงรอบรู้นอกใน ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าให้ฟังว่าที่พระอาจารย์เสาว่าให้ท่านว่า จิตท่านเป็นจิตที่ผาดโผนมากนั้นถูกต้องทุกอย่างเพราะจิตของท่านเป็นเช่นนั้นจริงๆระยะเริ่มแรกที่ท่านยังไม่เข้าใจและชำนาญต่อการเข้าออกของจิต ท่านเล่าว่าเวลาบังคับจิตให้พิจารณาลงในร่างกายส่วนล่าง แทนที่จิตจะรับรู้ลงไปตามร่างกายส่วนต่างๆและจนถึงพื้นเท้า แต่จิตกลับพุ่งตัวเลยไปใต้พื้นพิภพค้นดูนรกหลุมต่างๆและปลงธรรมสังเวชกับพวกสัตว์นรกที่มีกรรมต่างๆกัน กำลังเสวยวิบากทุกข์ของตนจนลืมเวลาพอรีบฉุดให้ย้อนคืนมาสู่กายก็กลับพุ่งขึ้นไปบนอากาศเดินจงกรมไปมาเที่ยวชมสวรรค์วิมานกว่าจะลงมาก็กินเวลาหลายชั่วโมงต้องใช้สติบังคับอย่างหนักและเข้มแข็งถึงจะยอมลงมาเข้าสู่ร่างกายและทำงานตามคำสั่ง กว่าจะรู้วิธีปฏิบัติต่อจิตดวงผาดโผนในการออกรู้สิ่งต่างๆไม่มีประมาณนี้ ก็นับว่ารำคาญและเป็นทุกข์เอาการอยู่แต่เมื่อเวลารู้วิธีปฏิบัติรักษาแล้ว รู้สึกว่าคล่องแคล่วว่องไวและได้ผลกว้างขวางทั้งรวดเร็วทันใจต่อภายในภายนอกเวลามีสติปัญญารู้เท่าทันจนกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วจิตดวงนี้กลับกลายเป็นแก้วสารพัดนึกขึ้นมาเพราะทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนได้อย่างน่าอัศจรรย์และไม่มีประมาณขอบเขต ท่านได้ธุดงค์โดดเดี่ยวไปทางประเทศพม่าแล้วกลับมาผ่านจังหวัดเชียงใหม่ลงไปหลวงพระบางเลาะเลียบไปตามฝั่งโขงในบางค่ำคืนขณะเดินจงกรมจะมีเสือโคร่งขนาดใหญ่มาหาท่านบ่อยๆบางทีมันก็มาดูท่านอยู่ห่างๆแต่มันก็ไม่ได้แสดงท่าทางอะไรให้เป็นที่น่ากลัวนักนอกจากคำรามร้องไปตามภาษาของมัน ท่านเคยไปพักบำเพ็ญเพียรอยู่ชายเขาฝั่งไทยตะวันตกหลวงพระบาง ที่ใต้ชายเขาลูกนั้นมีเมืองพญานาคตั้งอยู่ใหญ่โตมาก หัวหน้าพญานาคพาบริวารมาฟังธรรมท่านเสมอ เขาเลื่อมใสศรัทธาท่านมากคอยจัดให้บริวารมารักษาท่านทั้งกลางวันกลางคืน ท่านบำเพ็ญสมณธรรมอยู่แถบนั้นนานพอสมควรแล้ว ท่านก็เที่ยวจาริกไปตามจังหวัดต่างๆทางภาคอีสานจนจิตมีกำลังต้านทานอารมณ์ภายในและอารมณ์ภายนอกได้บ้างแล้วก็ได้เที่ยวจาริกลงไปภาคกลางและได้มาจำพรรษาที่วัดปทุมวันจังหวัดพระนคร